ช่องติดตามเกษตรมือใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่อ่าสิบหก สิบหก เดือนหกนะ ปีหกห้า ก็วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่ หวยกินนะ มีใครถูกหวยบ้างเอ่ย ครับผม ก็ ขอให้ร่ำให้รวยกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ อาจจะ อ่าเวลาว่างนะ ก็จะมา modify ไอ้ชุดหัวฟรีน้ำที่เจาะบ่อบาดาลนะ ก็คือ อ่าวันที่ วันที่เก้าเดือนเจ็ด ปีหกห้านะ ก็จะเดินทางกลับไปบ้านสวนตัวเองนะ ที่ต่างจังหวัดนะ ก็จะไป ทำการเจาะบ่อบาดาล น้ำตื้นอีกหนึ่งบ่อนะ ก็คือก็ช่วงเวลาว่างนะ มีเวลา อ่า modify อ่าชุดหัว ฟรีน้ำนะ ก็คือก็ที่ ที่โมใหม่ก็คืออ่าชุดชุดขับตัวนี้นะ ก็คือของเก่านะมันจะ อ่าจุดหมุนจุดหมุนจะอยู่ยาวไป มัน ก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่มันก็เจาะได้แหละ เพราะว่าแถวบ้านผมมันจะเป็นแค่ชั้น ชั้นทรายชั้นดินธรรมดาผมไม่ใช่ชั้นหินแข็งมากมาย ก็ ที่ทำขึ้นมาใหม่นะ ก็ ตัวนี้ก็ อ่าเป็นเหล็กนะ ตัวนี้เป็นเหล็ก เอ่อเพราะว่าประหยัดต้นทุนหน่อย ก็ ทำการกลึง กลึงเป็นหัวเกลียวเปเปอร์นะครับผมก็ เคยไปให้ลงกลึงกลึง เขาก็ไม่เข้าใจเรา เขาก็กลึงเป็นเกลียวตรง พอเกลียวตรงพอใส่กับหัวตัวเนี้ย มันก็เข้าเข้าได้แค่ครึ่งเดียวอะเข้าได้แค่ประมาณแค่เนี้ย พอเจาะไป ลึกๆหรือ มีจุดหมุนที่อ่อนหน่อยก็คือ ก็ปัญหาคือเกลียวขาดตอนนี้ก็คือทำทำมาใหม่นะคือ อาจะใส่ใส่เกลียว ใส่เกลียวได้ลึกขึ้นเนี่ยดูอ่าเอาดู เกลียวนะเกลียวที่ลงไป อ่า เนี่ยประมาณนี้นะเกลียว ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับอ่าเกลียวอีกนิดนึง ก็ กลึงใหม่ให้เขากลึงใหม่ อ่า ก็จะเข้าไป เข้าไปสุดเกลียวเลยนะเกือบสุดเกลียวเลยนะแค่นี้แข็งแรงแล้ว แต่ ไอ้จุดตัวนี้ที่ทำก็คือ ก็จะ เข้าไปสวมอยู่กับ จุดตรงนี้นะดำตรงนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ตรงนี้ครับจะเป็นบ่าล็อกนะ ก็ สวม สวมเข้าไปล็อก ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ จุดจุดหมุนเอ่อข้อต่อเกลียวก็จะจะ ใกล้เข้ามาอีกหน่อยเนาะ สร้างความแข็งแรงหน่อยแต่ เดี๋ยว มีเวลาก็จะเปลี่ยนใหม่นะ เอาเป็นสแตนเลส ก็ ต้นทุนตัวนี้นะก็คือก็ไม่ได้เสียตังอะไรนะก็คือ ก็ผม อ่า ก็มีพรรคพวกกันนะนะก็คือ ก็ ชีวิต หนุ่มโรงงานนี่แหละ ก็อย่างว่าก็ไหว้วานกัน ทำ ไม่ได้มีต้นทุน ในการไปจ้างเขากึ่ง ครับผม ก็ตามนี้ครับผม ไอ้ถ้าดูจากคลิปเก่าๆนะคือชุด ชุดเจาะผมมัน มันจะ เนี่ย ก็จะเป็นปีกตัวนี้นะอ่าแล้วก็คือรอบที่แล้วที่เจาะเมื่อช่วงสงกรานต์ก็คือมันมันขาด มันขาดเสร็จผมผมก็มาโมใหม่ก็ อ่ามาต่อ ต่อนี้ก็ของเดิมมันก็จะ ประมาณเนี้ย คือจะยาวออกไปประมาณนี้ ก็มาเชื่อมทำใหม่นะก็คือรอยเชื่อมก็คือ งานเชื่อมนี่ไม่ ไม่สันทัดเลย แล้วก็ชอบแสบตาด้วยเชื่อมเนี่ย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงก็ รอดูการเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นอีกหนึ่งบ่อนะก็ประมาณ เดือนเจ็ด เอ้ยไม่ใช่เอ่อวันที่เก้าเดือนเจ็ดครับผมเดินทางกลับ ก็รอบนี้นะก็คือก็จะเจาะบ่อ อ่าลงปากบ่อ ปากบ่อห้านิ้วเลยนะ ก็คือจะลงห้านิ้วไปเลยแล้วก็ ไอ้ปั๊ม submerse อ่ะ คือที่จะลงก็คือก็ แล้วแต่งบเลย อ่าที่จะลง กับปากบ่อห้านิ้วนะคือ แล้วอีรอบที่แล้วที่ผมเจาะไปอ่ะมันเป็น ถ้าจะลงบ่อสี่นิ้วก็ลงได้นะแต่ด้วยที่ว่า ไอ้ พี วี ซี พี วี ซี ที่มีอยู่ในบ้านอ่ะมันมีเป็น พี วี ซี สองนิ้ว ก็ตั้งใจว่าตอนแรกก็คือ ก็จะเอาปั๊มหอยโข่งดูดลองดูดดูก็ ลงไปปากบ่อบ่อสองนิ้วสุดท้าย อาจจะซื้อปั๊ม submerse มาใส่มันก็ มันไม่ตอบโจทย์ แต่บ่อนั้นก็ยัง มีน้ำอยู่นะแต่ก็ยังไม่ได้สูบน้ำขึ้นมาใช้งาน อ่าก็คือ ก็ไม่ได้ลงทุนต่อแล้วก็จะมาลงทุนต่อกับไอ้ บ่อ บ่อที่จะเจาะใหม่บ่อเนี้ยครับผม ก็ แล้วก็ อ่าของเดิม ของเดิม ไอ เจาะอันนี้เขาเรียกเจาะอะไรนะเจาะน้ำวนใช่ป่ะใช้น้ำวน รอบที่แล้วก็คือใช้ปั๊มแช่ของพ่อ เอาของพ่อมาใช้ อ่ารอบนี้ก็ อ่า รอบนี้ก็ซื้อ ซื้อปั๊มแช่มาใหม่ ปั๊มแช่มาใหม่ ซื้อมาจาก Lazada นะก็คือ เป็น ตัวปั๊มอันนี้นะไม่รู้มัน จะทนใช้ดีหรือเปล่านะก็คือ เอ่อการเจาะเรามันเป็นการหนึ่งนิ้ว การเจาะบ่อบาดาลเราหนึ่งนิ้วก็คือเห็นมัน เป็น อืม ปั๊มแช่หนึ่งนิ้ว ท่อออกหนึ่งนิ้วนะ ก็ ลอง ลองซื้อมาใช้งานดูไม่รู้ว่ามันจะ ทนทานเปล่าแต่ก็อย่างว่าตามราคาเนาะราคาแค่ แปดร้อยกว่าบาทครับผมก็ สินค้าก็ประมาณนี้นะแต่สินค้าก็มันก็ มันก็ดูดูมาตรฐานดูคงทนดีนะ แต่เรื่องการใช้งานอันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆว่ามันจะ อ่า ใช้งานได้ ทนทานขนาดไหน ครับผมก็ยังไงก็ ฝาก กดไลค์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็รอดูรีวิว เจาะบ่ออีกหนึ่งบ่อนะครับผมขอบคุณครับ